สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Mibro Watch T วัน เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับผมสามารถพูดได้เลยนะว่ามันจะกลายเป็นหนึ่งใน smartwatch ที่เข้ามาสร้างความฮือฮาแล้วก็ปฏิวัติวงการ smartwatch ราคาแบบหลักพันต้นๆ ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เพราะว่ามันมาพร้อมกับฟีเจอร์บางอย่างที่แบบ smartwatch ที่ราคาแพงกว่านี้แบบ สองถึงสาม เท่าก็ยังทำไม่ได้นะ ถือว่าแบบน่าประทับใจสุดๆเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปดูว่ามันมีอะไรดีนะ เดี๋ยวผมให้ดูกล่องกันก่อนนะครับ เพราะว่าหน้าตาก็จะมาแบบเรียบๆแบบนี้เลย แล้วก็มีตัวโลโก้โลโก้สัญลักษณ์บอกไปที่ด้านข้างแบบนี้นะครับว่าฟีเจอร์เด่นๆของเขาเนี่ยเป็นอะไรนะครับ หลักๆที่เราจะเห็นนะก็คือ seven day battery life นะครับ แบต เจ็ด วัน โหมดออกกำลังกาย ยี่สิบ โหมดนะครับ การตรวจจับออกซิเจนในเลือด การตรวจจับ heart rate นะครับ หรือว่าชีพจร หน้าจอเป็น AMOLED เอช ดี Display นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะที่มันสำคัญมากๆเลยคือ Bluetooth Call นะครับ เดี๋ยวจะมาลง detail ให้ฟัง แล้วก็มี Digital Crown นะครับ สามารถหมุนขึ้นหมุนลงได้ แล้วก็การกันน้ำเนี่ย สอง เอ ที เอ็ม นะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดสเปคทั่วไปของตัวกล่องนะครับ ส่วนด้านในเนี่ยกล่องก็จะมาแบบเป็นกระดาษอย่างนี้ง่ายๆเลย แล้วก็มีสายชาร์จมาให้ สายชาร์จก็จะเป็นแบบ magnet แบบนี้นะครับ หัวประมาณแบบนี้นะ แล้วก็สามารถ snap ชาร์จเนี่ยเข้าไปที่หลังเครื่องแบบนี้ได้นะครับ เวลาเสียบ ยู เอส บี ก็ดูดเป็นแม่เหล็กกันได้เลยนะครับ กล่องก็ประมาณนี้นะครับ โอเค มาดูที่ตัวนาฬิกากันเลยนะ ตัว Mibro Watch T วัน เนี่ยถือว่าเป็นนาฬิกาเรือนที่มาในสไตล์แบบค่อนข้างจะพิมพ์นิยมหน่อยนะครับ ก็คือเป็นสไตล์หน้าปัดเหลี่ยมๆสูงๆ ยาวๆแบบนี้นะครับ ซึ่งนาฬิกาสมาร์ท Watch ที่แบบมันมาในแนวแบบนี้ feeling มันจะมีความรู้สึกเหมือนแบบเป็นนาฬิกาเพื่อสุขภาพนะครับ นาฬิกาคนเมืองหนุ่มสาวออฟฟิศอะไรแบบนี้มันจะดูแบบไม่ได้เป็นนาฬิกาใส่ไปลุยออกกำลังกายมากนะครับ หน้าตาในการเห็นครั้งแรกของเราเนี่ย เราก็จะมีความรู้สึกว่าโอเค เป็นนาฬิกาที่ดูเรียบร้อยดี แล้วก็เหมาะกับการใส่ไปออฟฟิศดีมากๆนะครับ เพราะว่ามันทรงแบบมาเป็นพิมพ์มาตรฐานอยู่แล้ว ซึ่งเรือนนี้มันมีจุดเด่นที่มันเยอะมากๆเลยนะครับ เอาแค่อย่างแรกก่อนเลยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมองดูหน้าปัดหน้าจอเขาอะจะเห็นเลยนะว่ามันคมมากๆนะครับ คือถ้าเกิดเราแบบดูใกล้ๆเลยนะ เราจะเห็น detail รายละเอียดของพวกไอคอนอย่างเงี้ยนะครับ เราจะไม่ค่อยเห็นพวกเม็ดพิกเซลมันชัดเจนมากนะ ถ้าเกิดมองด้วยสายตาปกติอะและยิ่งเวลาที่แบบมันเป็นการแสดงหน้าปัดนะครับ มันจะดูเคลียร์ดูแบบค่อนข้างจะชัดเกินเบอร์มากๆเลยอะซึ่งอันเนี้ยก็เป็นเพราะว่าเขาใช้หน้าจอแบบเป็น AMOLED Display นะครับ โดยที่ AMOLED เนี่ยมันเป็นหน้าจอที่แต่ละพิกเซลของเขาอะมันจะมีความแบบเรืองแสงขึ้นมาได้ด้วยตัวเองอะดังนั้นส่วนที่มันดำนะครับ มันก็จะแบบเป็นการหรี่แสงสีดำลงไปให้มันดูดำมากๆได้เลยนะครับ ก็คือปิดเม็ดพิกเซลนั้นได้เลยนะ ซึ่งเทคโนโลยีหน้าจอแบบนี้ปกติเราจะเจอบนนาฬิกาสมาร์ท Watch หรือว่าแบบจอมือถือที่แบบราคาหลักหมื่น หลักหลายๆหมื่นเท่านั้นนะครับ ค่อนข้างจะเป็นเทคโนโลยีที่มีราคานะ ซึ่งที่ผ่านๆมาเนี่ยผมแทบจะไม่เจอบนนาฬิกาที่ราคาหลักพันกว่าๆได้เลยนะครับ ต่อให้มีเจอในบางเรือนนะครับ ความละเอียดมันก็จะยังแบบไม่เท่าขนาดเนี้ย เพราะตัวเนี้ยมันเป็นหน้าจอ AMOLED แล้วก็ มันมีความละเอียดแล้วก็มีความคมเนี่ยค่อนข้างจะสูงด้วยนะ ถือว่าแค่หน้าจอเนี่ยเปิดกล่องมาครั้งแรกนี่ผมก็ค่อนข้างจะประทับใจแล้วก็แปลกใจแล้วนะครับว่าเอ้ยทำไมมันให้มาได้ขนาดนี้เลยนะ อันนี้ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เลย โดยที่ resolution ของตัวจอเนี่ยก็จะเป็น สามร้อยยี่สิบคูณสามร้อยหกสิบ พิกเซลนะครับ ก็คือถ้าเกิดวัดความหนาแน่นของพิกเซลเนี่ยมันจะตกอยู่ประมาณ สามร้อย พี พี ไอ อ่ะ ซึ่งแบบถือว่าคมกริบมีความสู้แสงได้ดีเห็นภาพอะไรได้ชัดเจนดีมากเลยนะครับ ซึ่งตัวนาฬิกาเนี่ยก็จะมี digital crown มาให้ด้านขวาแบบนี้นะ ที่เราสามารถใช้ควบคุมนาฬิกาได้นะครับในการ scroll ขึ้นลงนะครับ ไม่ต้องเอานิ้วไปปาดขึ้นลงเสมอไปนะ ซึ่งถ้าเกิดเราอยู่ในหน้าจอปกติแบบนี้ด้านนอกสุดนะครับ ตัว Digital Crown ตรงนี้สามารถใช้เพื่อเปลี่ยนหน้าปัดได้เลยนะ แบบนี้นะ หมุนขึ้นหมุนลงนะครับ เราสามารถเลือกหน้าปัดที่เราตั้งค่าไว้ได้ทันทีเลย อย่างเงี้ยผมก็เปลี่ยนมาเป็นหน้าแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็เบื่อๆนะ สมมติอยากจะเปลี่ยนเป็นหน้าเรียบๆหน่อยนะครับ ไปทำงานออฟฟิศนะครับ ก็เป็นแบบนี้ก็ได้ หรือว่าอยากได้แบบข้อมูล Information จัดๆนะครับ อยากจะรู้ตัวเลขนู่นนี่นั่นวัดแคลวัดทุกอย่างเลยนะครับ อยู่ในหน้าจอเดียวก็ใช้หน้าแบบนี้ก็ได้ ซึ่งตัวหน้าปัดเนี่ยเราสามารถไปเลือกดาวน์โหลดได้จากบนแอปของ Mibro เลยนะครับ โดยที่ตัวหน้าปัดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเรือนนี้มันจะยังมีไม่ได้เยอะมากนะ คือแบบเท่าที่ผมใช้มาเนี่ยมันก็มีประมาณแบบเกือบเกือบร้อยอะนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็ถือว่าเพียงพอในการเลือกใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบการเปลี่ยนหน้าปัดแบบเยอะมากจริงๆ ต้องการแบบเปลี่ยนมันทุกวันปีนึงทุกวันไม่ซ้ำเลยอะไรแบบนี้เรือนเนี้ยมันจะยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ มันจะมีให้แค่แบบประมาณหนึ่งอะเอาแค่แบบพอเปลี่ยนได้ไม่เบื่อเท่านั้นอะแล้วก็สไตล์ความหลากหลายเนี่ยมันอาจจะยังไม่เท่านาฬิกาของรุ่นพี่นะครับที่หน้าปัดมันจะเยอะมากกว่านี้นะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่บอกกันไว้ก่อนนะครับ ส่วนฟังก์ชันในการใช้งานเรือนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยนะ ที่หน้าปัดแรกนะครับเราสามารถปาดซ้ายปาดขวาเนี่ยเพื่อเข้าสู่ตระกูล widget ต่างๆนะครับก็เป็น shortcut สู่เมนูการมองเห็นค่าต่างๆนะครับ เช่นการนอนหลับนะครับ เมนู Remote Control Music นะครับ แล้วก็ Activity Heart Rate แล้วก็สภาพอากาศนะครับ อันนี้ก็วนกลับมาแล้วนะ ที่หน้าแรกก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนการปาดมือจากบนลงล่างเนี่ยก็จะเป็นแบบพวก shortcut เข้าสู่เมนูต่างๆ ก็ไปลองเล่นดูได้นะ เช่นโหมด Night Mode การล็อกหน้าจอ การปรับความสว่างนะครับ ซึ่งความสว่างเนี่ยมันสามารถปรับได้แบบเป็นขั้นๆแบบนี้นะ มันจะไม่เหมือนตัวรุ่นพี่เขาที่แบบมันราคาสูงกว่าที่มันจะปรับแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ละเอียดได้เลยนะครับ อันนี้มันจะแบบเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย ก็เท่าที่ดูเนี่ยปรับได้ทั้งหมดประมาณห้าเลเวลนะครับ อันนี้เลเวลหนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า แบบนี้สว่างขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยสมมติว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยากจะกด back นะ ให้เพื่อนๆปาดจากซ้ายไปขวาแบบนี้มันจะเหมือนเป็นการกด back หนึ่งที แล้วก็อันนี้ก็กลับเข้าสู่เมนูปกติก็ปาดขึ้นนะครับ ส่วนการปาดจากล่างขึ้นบน อันนี้มันจะเป็นการโชว์ตัว notification นะครับ อันนี้ก็สามารถอ่านค่าภาษาไทยได้นะ แต่ภาษาไทยเนี่ยมันจะเป็นฟอนต์ที่ มันยังดูไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ คือมันยังมีความแบบแข็งๆอยู่บ้าง แล้วก็เขาเลือกใช้ฟอนต์ที่แบบมันดูธรรมดาไปนิดนึงนะ อันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่ผมยังเฉยๆอะแต่พวก noti อะไรแบบนี้ก็สามารถตั้งค่าให้มันแสดงผลจากแอปแทบจะทุกแอปในมือถือเราได้เลยนะครับ ก็ไปเลือกดูได้นะว่าจะให้อะไรมันเด้งบ้างไม่เด้งบ้างนะครับ อันนี้การใช้งานจากด้านหน้าทั่วไปนะ ส่วนการเข้าเมนูเนี่ยกดตรงนี้นะครับด้านขวาตรงเม็ดมะยม โดยที่ตัวเมนูนะครับด้านบนเนี่ยเป็นเมนู Sport นะ ตามสเปคเนี่ยบอกว่ามีโหมดออกกำลังกายเนี่ยยี่สิบ โหมดนะครับ แต่ด้วยความที่เรือนเนี่ยสเปคการกันน้ำเขาอ่ะมันจะประมาณ สอง บาร์นะครับ ซึ่ง สอง บาร์เนี่ยเอาจริงๆไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ในการเอาไปลงน้ำนะ แต่ทว่าเขาก็มีโหมดว่ายน้ำมาให้นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นการออกกำลังกายในน้ำได้นะเรือนนี้แต่ว่าผมก็ไม่ค่อย แบบ อยากให้เพื่อนๆเอาไปใส่ว่ายน้ำจริงจังออกท่าออกทางเยอะนะครับ คือ สอง บาร์เนี่ยมันก็กันน้ำได้ระดับหนึ่งอะซึ่งถ้าเกิดเอาไปแช่น้ำไว้เฉยๆเนี่ยผมว่ามันก็ยังพอรอดอะแต่เวลาเราว่ายน้ำเนี่ยมันจะมีจังหวะที่แขนเราไปตีน้ำดังตุ้มตั้มอะไรเงี้ยนะครับ ยิ่งใครที่ออกท่าทางเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มแรงดันให้กับตัวนาฬิกาเนี่ยมากขึ้นไปอีก ซึ่งผมก็ไม่ชัวร์เลยนะครับ เอาตามตรงเลยว่ามันจะรับแรงดันได้ขนาดไหน เพราะว่าสเปค สอง บาร์นี่มันไม่ได้เยอะมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าพยายามไม่เอาลงน้ำบ่อยๆจะดีกว่านะครับ แต่ สอง บาร์เนี่ยเรื่องการกันน้ำทั่วไปน้ำกระเซ็นหรือว่าแบบเผลอมีน้ำหกใส่เอาไปแช่น้ำบนโต๊ะที่มันนองพื้นอะไรแบบนี้นะครับ ผมว่ามันทนได้สบายๆอยู่ละนะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดการใช้งานนะ แล้วก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าตัวนาฬิกาเนี่ยสามารถควบคุมได้ผ่านเม็ดมะยมด้านขวาตรงนี้เลยนะครับ ก็ดูแบบสะดวกสบายดีนะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมชอบเลยนะ การให้มาตรงนี้ อันต่อไปเนี่ยก็เป็นพวก record สถิติต่างๆนะครับ ก็สามารถดูได้ที่หน้านี้นะครับ อันนี้ก็การวัด heart rate นะครับ แล้วก็วัดออกซิเจนในเลือด วัดการนอนหลับนะครับ วัดความดันได้ด้วยนะ แล้วก็ฝึกหายใจนะครับ ตัว เอ็ม อี ที นี่ก็เป็นค่าต่างๆของร่างกายเราที่เขาแบบคำนวณมานะ แล้วก็โหมด phone นะครับ เดี๋ยวผมย้อนกลับมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โหมด music เนี่ยก็คือการควบคุมตัวเพลง เวลาเราใช้แอปนู่นนี่นั่นเล่นอยู่ก็ใช้ตัวนี้เป็นรีโมทได้เลยนะ Timer Alarm พวกนี้ก็เป็นตระกูลจับเวลาละนะครับ Find Phone ก็กดปั๊บเนี่ยให้มือถือเราเนี่ยมันส่งเสียงก็ได้นะครับ แล้วก็ Message Weather พวกนี้ก็ทั่วไปละเหมือนกับ Smart Watch ปกติเลย ส่วน Setting มีอะไรบ้างมาดูกันหน่อยนะครับ มี Display นะครับ ตั้งค่าได้นะว่าจะให้มันสว่างน้อยสว่างมากนะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการที่แบบจอมันจะติดนะครับ แต่ว่าเรือนนี้ไม่มี always on display นะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นการตั้งค่าทั่วไปแล้วนะครับ การสั่นเรื่องภาษาต่างๆนานา ซึ่งเรื่องภาษาเนี่ยเราสามารถตั้งค่าเป็นภาษาไทยได้นะครับ แต่อันเนี้ยเพื่อนๆลองดูนะ ภาษาไทยอ่ะมันจะดูมีความแบบเป็นตัวอักษรเล็กๆ แล้วก็ดูแบบยังไม่ได้คมเนียนเหมือนกับพวกภาษาอังกฤษนะครับ อย่างเงี้ยมันจะดูบางๆ แล้วก็เป็นฟอนต์ที่ผมยังไม่ค่อยถูกชะตาเท่าไหร่นะ อันนี้ว่าก็ตามตรงนะครับ ซึ่งตัว noti เนี่ยเวลามันเข้ามาที่เป็นภาษาไทยอ่ะมันก็จะมาประมาณแบบนี้เป็นฟอนต์เล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ แต่สำหรับการใช้งานทั่วไปก็ต้องบอกว่ามันก็อ่านค่าได้แหละนะครับ หลายๆคนก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการตั้งค่านะครับ อ่ะ กลับมาที่หนึ่งในไฮไลท์ที่สุดของเรือนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เป็นไฮไลท์ที่ผมแบบไม่คิดว่าจะเจอบนนาฬิการาคานี้เลยนะ คือทีแรกอะนาฬิกามาส่งที่บ้านใช่ไหมครับ ผมเปิดอ่านสเปคดูนะ แล้วก็มาเห็นด้านข้างตรงเนี้ยที่เพื่อนๆก็เห็นไปพร้อมๆกับผมเมื่อกี้นะครับ ผมเห็นว่ามันมีบลูทูธ call ผมนี่ตกใจเลยว่าเฮ้ย จริงปะเนี่ยนาฬิกาพันกว่าบาทเนี่ยนะมันจะสามารถบลูทูธ call หรือว่ารับโทรศัพท์เวลามีสายเรียกเข้าได้ด้วยนะครับสรุปก็คือเป็นเรื่องจริงนะครับคือเรือนนี้สามารถใช้รับสายโทรเข้าหรือแม้แต่การกดโทรออกได้ด้วยนะสมมุติว่าเราเข้าไปในเมนูโทรศัพท์นะครับไปที่เมนูโทรเนี่ยแล้วพิมพ์แบบเบอร์โทรต่างๆนานานะครับเพื่อกดโทรออกได้เลยแล้วก็มันจะต่อไปยังเบอร์นั้นๆน่ะผ่านมือถือนะครับอันนี้ต้องเชื่อมต่อมือถือตลอดเวลานะแล้วพอกดโทรออกเนี่ยมันก็จะเป็นการคุยโทรศัพท์ผ่านนาฬิกาได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ กิตติพงศ์ เอไอเอสคอนแทคเซ็นเตอร์
ซึ่งนาฬิกาเนี่ยสังเกตดูว่ามันจะมีลำโพงแล้วก็ไมโครโฟนเนี่ยอยู่ด้านขวาตรงนี้นะเวลาเราคุยกับใครเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นการคุยผ่านลำโพงตัวเนี้ยเหมือนเป็นการใช้มือถือแล้วเปิด speaker ก็ถือว่าใช้งานได้จริงนะเวลาคุยงานในที่แบบกลางแจ้งหรือว่าในที่บ้านอะไรแบบนี้นะครับที่มันมีเสียง noise รบกวนอยู่บ้างอะไรแบบนี้มันก็ได้ยินได้ชัดเจนดีนะครับถือว่าโอเคสอบผ่านในการใช้งานจริงได้สบายๆเลยดังนั้นไอ้ระบบนี้มันจะมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบใส่นาฬิกา smartwatch อยู่บ้านแล้วก็ทิ้งมือถือไว้สักที่หนึ่งในบ้านอ่ะแบบไม่ได้ใส่ตลอดอ่ะเวลามันมีคนโทรเข้ามานะครับแล้วก็เราแบบไม่ได้จับมือถืออย่างเงี้ยนาฬิกามันก็จะคอยแจ้งเตือนเราแล้วก็เราสามารถกดรับได้เลยจากนาฬิกาเรือนนี้นะครับก็เป็นฟีเจอร์ที่สะดวกมากๆนะอันนี้หลายๆคนน่าจะเอาไปประยุกต์ใช้กันได้แบบหลายสถานการณ์เลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย smartwatch ที่ผมแบบชอบอ่ะผมต้องการฟีเจอร์นี้เป็นฟีเจอร์หลักเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดมันสามารถกดรับมือถือได้เลยนะครับกดคุยได้เลยเนี่ยเราสามารถเดินตัวปลิวไม่ต้องสนใจมือถือเรามากละใส่แค่นาฬิกาเนี่ยอยู่บ้านอยู่ออฟฟิศอยู่ที่ทำงานอยู่ในโรงเรียนอย่างเงี้ยมันก็สบายใจขึ้นเยอะเลยนะครับเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆนะส่วนคำถามต่อมานะครับว่าแล้วเรือนเนี้ย มันให้ฟีเจอร์นี้มาได้ยังไงนะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ามันเป็นความฉลาดของแบรนด์ Mibro มากๆนะครับที่เขามีการคิดหาวิธีในการใส่ฟีเจอร์รับสายนี้เข้ามาให้มันอยู่บนนาฬิการาคาแบบไม่ได้แพงแบบนี้ได้โดยวิธีการของเขานะครับมันจะเหมือนกับว่ามันจะมีโมดูลในการเชื่อมต่อมือถือเราอะสองชุดนะครับคือโมดูลแรกเนี่ยเป็นโมดูลในการต่อบลูทูธสำหรับการใช้ตั้งค่ามือถือในการ sync นู่นนี่นั่นปกติเลยนะครับเหมือนสมาร์ท Watch ทั่วไปเลยอันเนี้ยเวลาเรา sync มือถือกับตัวนาฬิกาครั้งแรกอ่ะมันจะ sync ผ่านโมดูลนี่แหละก็คือใช้งานเหมือนปกตินะครับแต่ถ้าว่านะครับเรือนเนี้ยมันจะมีการปล่อยสัญญาณบลูทูธมาอีกอันหนึ่งนะครับเป็นชื่อเดียวกับรหัสนาฬิกานี่แหละแต่ว่ามันจะมีรหัสต่อท้ายอีกประมาณสัก สี่ห้า ตัวเป็นสัญญาณที่ยิงออกมาอีกตัวหนึ่งซึ่งพอเรา sync กับนาฬิกาเสร็จนะครับให้เราทำการมา connect Bluetooth กับตัวนั้นด้วยก็คือว่าง่ายๆเราจะสามารถ connect สัญญาณบลูทูธกับนาฬิกาเรือนนี้ได้สองสัญญาณนะครับซึ่งสัญญาณแรกเนี่ยเป็นเรื่องการ sync ทั่วไปส่วนสัญญาณที่สองเนี่ยมันเป็นสัญญาณของตัวโมดูลในการคุยโทรศัพท์ที่เป็นลำโพงไมโครโฟนของเรือนนี้นั่นเองนะครับว่าง่ายๆพูดให้เห็นภาพนะครับเหมือนกับว่าตัวนาฬิกาเรือนนี้มันก็เป็นนาฬิกาทั่วไปนั่นแหละแต่มันดันฝังตัวหูฟังบลูทูธอะ เข้าไปด้วยในเครื่องนี้นะครับ ซึ่งไอหูฟังบลูทูธกับตัวนาฬิกาเนี่ยมันก็แยกกันปล่อยสัญญาณออกมา เราก็ connect มันทั้ง สอง อันเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเรามีสายเรียกเข้ามานะครับ มันก็เหมือนเป็นการเชื่อมต่อการพูดคุยหรือส่งเสียงเนี่ยผ่านไอหูฟังบลูทูธด้านในตรงนี้นี่เองนะครับ แต่มันก็อยู่ในรูปแบบของลำโพง built-in แล้วก็ไมโครโฟน built-in แล้วนะครับ อันนี้แหละมันก็เป็นการประยุกต์ใช้โมดูลอ่ะเพื่อทำให้นาฬิกาที่ราคามันไม่ได้แพงมากอ่ะสามารถคุยโทรศัพท์ได้เลยนะราวกับว่าฟีเจอร์ก็จะเทียบเท่ากับนาฬิการาคาแพงๆหลายๆหมื่นที่แบบมันสามารถโทรออกรับสายได้เลยนะครับ แต่แน่นอนนะเรื่องความสะดวกความไวในการตอบสนองเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เท่านาฬิกาที่ราคาแบบ สองสาม หมื่น สี่ห้าหมื่นนะครับ อันนี้ก็ว่ากันตามตรงมันชนกันตรงๆไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ถือว่าพึงพอใจมากนะในการใช้งานอ่ะมันไม่ได้delay หรือว่ามีความหน่วงอะไรคือใช้งานได้โอเคเลยนะ อันนี้แบบลองมาให้แล้วนะครับ ถือว่า work มากๆเลยฟีเจอร์นี้นะครับ ส่วนตัววัสดุตัวเรือนเนี่ยตามสเปคเขาบอกว่าเป็นโลหะนะครับ แล้วก็บางชิ้นส่วนจะเป็นพลาสติกนะ อย่างด้านหลังตรงนี้ชัดเจนว่ามันน่าจะเป็นพลาสติกสีดำๆนะครับ แล้วก็ตัวสายเนี่ยเป็นสายซิลิโคนที่จะมีความแบบหนืดๆประมาณนึงนะ อันนี้ตัวสายมันอาจจะมีความดูดฝุ่นดูดพวกเศษต่างๆนานามาได้ดีหน่อยนะครับ เพราะว่า texture มันแบบมีความตึงหนืดประมาณนึงเลยอะแต่ว่าในการใช้งานจริงก็จะถือว่ามันสามารถรัดกับข้อมือได้ดีนะครับด้วยความหนืดประมาณนี้นะ ส่วนตัวสายเนี่ยเจาะรูมาให้ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับ สามารถใช้กับข้อมือแบบได้หลายไซส์มากๆนะ ส่วนขนาดตัวเรือนเนี่ยออกมาประมาณ สามสิบสี่จุดเก้า มิลนะครับ ความหนาจะอยู่ที่ สิบสามจุดสอง มิล ส่วน lug to lug เนี่ยก็จะอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดแปด มิล แล้วก็เรือนนี้สังเกตดูนะครับว่าทรงนาฬิกามันจะมาแบบเป็นสไตล์ integrate bracelet ประมาณหนึ่งนะครับ ก็คือตัว lug จะยื่นลงมาแบบนี้ แล้วก็เป็นการตัดเรียบๆเลย ซึ่งตัวสายเนี่ยสังเกตดูว่ามันจะมีการเว้าเข้าไปนิดนึงนะครับ คือด้านในเนี่ยมันจะแคบๆหน่อย แล้วก็เสริมบ่าต่อเนื่องมากับตัวเรือนแบบนี้นะครับ ก็ทำให้นาฬิกาดูต่อเนื่องดีมากนะ แล้วก็ไอการเล่นเป็นเส้นๆมาแบบนี้ผมว่ามันก็ดูเข้ากับดีไซน์ของนาฬิกาได้ดีนะครับ ภาพรวมถือว่าโอเคเลย ส่วนน้ำหนักเนี่ยก็ค่อนข้างจะเบาเลยนะครับ ออกมาประมาณ ห้าสิบเอ็ด กรัมนะ อ่ะ เดี๋ยวลองขึ้นข้อให้ดูกันเลยนะครับ ข้อมือของผมเนี่ย ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนนะครับ ผมอะใส่รูที่ สาม จากด้านในนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นนาฬิกาเรือนที่คนข้อมือประมาณสัก ห้า นิ้วถ้วนก็ยังใส่ได้นะครับ ถือว่าแบบกระชับได้ดีมากเลย แล้วก็คนข้อมือใหญ่ๆเนี่ยเจ็ดนิ้วอะไรเงี้ยผมว่าใส่ได้สบายเลย อยู่บนข้อก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเต็มข้อไม้ข้อมือได้โอเคเลยนะครับ แล้วก็สังเกตดูว่าตัว lug เนี่ยมันจะมีความเอียงๆแล้วก็โค้งกระชับข้อมือได้แบบค่อนข้างจะเป็นทรงที่สวยนะ แล้วก็กระจกจะมีความโค้งๆนูนๆ smooth smooth ด้วยนะครับ อันนี้ก็หลายๆคนน่าจะชอบอะไรในแนวนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งจากการใช้งานจริงเรือนนี้ของผมนะครับ ก็ผมใช้งานมาเป็นอาทิตย์แล้วเหมือนกันนะ สิ่งที่ผมชอบเลยหลักๆของเรือนนี้นะครับ แน่นอนเป็นเรื่องของ Bluetooth Calling เนี่ยชัวร์ๆนะครับ เพราะว่าเวลามีสายเรียกเข้าอ่ะ อย่างเช่นเวลาอยู่บ้านเนี่ยแล้วแบบมีพี่ Grab โทรมานะครับ มีแบบ Messenger โทรมาหรือไปรษณีย์ไทยอย่างเงี้ย ผมก็แบบสามารถกดรับสายแล้วก็พูดคุยได้เลยนะครับ อันนี้จะมีประโยชน์มากเพราะว่าไม่ต้องแบบมาเดินหยิบมือถือหรือว่าต้องมาหาว่ามือถืออยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเชื่อเลยว่าตอนนี้เรา work from home กันใช่ไหมครับหลายๆที่นะ เราก็จะวางมือถือแบบไม่ได้เป็นที่เป็นทางหรอกนะครับ วางไปเรื่อยเลย ดังนั้นเนี่ยการมีนาฬิกาที่มันรับสายได้เนี่ยมันมีประโยชน์กับชีวิตมากจริงๆนะครับ อันเนี้ยใครที่เคยใช้นาฬิการาคาแบบหลายๆหมื่นที่มันมีระบบนี้มาเนี่ยเพื่อนๆจะรู้เลยว่ามันช่วยเราได้เยอะมากๆในการใช้งานปกติทั่วไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่ค่อนข้างจะชอบมากนะ ส่วนต่อมาที่ผมชอบเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของตัวหน้าปัดนะครับ ตัวหน้าปัดเนี่ยมันจะมีความคมแล้วก็มันสู้แสงได้ดีมากเลยนะ และยิ่งความที่แบบมันเป็นจอ AMOLED นะครับ หน้าปัดไหนที่มันมีความดำอ่ะมันจะมีความดำสนิทมากๆนะ อย่างเนี้ยเวลาพื้นหลังมันเป็นสีดำนะครับ เราจะแทบไม่เห็นเลยว่ามันมีการเปล่งแสงเป็น background ออกมา คือส่วนที่มันเป็นสีดำมันก็จะดำไปเลยนะครับ แล้วก็อย่างเงี้ยเวลาเราเอียงดูนะ มันจะไม่มีการแบบติดฝ้าหรือว่าจะเห็นแสงแบบที่มันไม่จำเป็นขึ้นมาเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องหน้าจอนี่คือสวยมากๆนะครับ เอาเป็นว่าในราคาพันกว่าบาทเนี่ยผมก็แทบไม่เจอแล้วนะ เรือนที่หน้าจอมันคมแล้วมันก็เป็น AMOLED สเปคดีขนาดนี้อ่ะ อันนี้ก็เป็นจุดที่ดีมากๆเลย แล้วก็แน่นอนนะครับเรื่องการนอนหลับเนี่ยช่วงที่ผมทดสอบเนี่ยผมก็ใช้เรื่องการนอนหลับเนี่ยเยอะเหมือนกันนะ ก็ใส่นอนไปเลยนะครับ ซึ่งเวลาใส่นอนเนี่ยไอ้เรือนแบบนี้มันก็มีข้อดีตรงที่มันจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเกะกะข้อมือมากนะ คืออย่างนาฬิกาที่มันดูทรงใหญ่ๆ sport sport หน่อยเนี่ย เวลาใส่นอนอ่ะมันก็จะแบบรู้สึกได้อะว่าเอ้ยมันมีอะไรแตะอยู่บนข้อมือเรานะครับ แต่ทรงแบบนี้มันก็ compromise ลงนิดนึงนะครับทำให้มันดูเล็กลงแล้วก็เวลาเราใส่นอนแกว่งข้อมือไปอ่ะเราจะไม่ได้รู้สึกถึงความถ่วงขนาดนั้นนะ อันนี้ก็สะดวกสบายกว่านะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะให้เป็นไอเดียเลยนะ ก็คือเรือนนี้มันมีความง่ายในการใช้งานค่อนข้างจะสูงนะ คือแต่ละเมนูของเขาเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ มันสามารถบอกเล่าหรือว่ามันใช้งานได้ง่ายอ่ะ ยกตัวอย่างเช่นใครที่จะซื้อไปให้ผู้ใหญ่ใช้นะครับ ให้พ่อแม่ใช้หรือว่าให้ไปเป็นของขวัญใครอย่างเงี้ย สามารถสอนใช้งานได้ง่ายมากนะ อย่างเช่นเวลาจะเปลี่ยนหน้าปัดอะสมมติว่าเมื่อก่อนนะ เวลาเราจะสอนแบบถ้าเกิดจะเปลี่ยนหน้าปัดนะครับ มันต้องเอานิ้วแตะไปก่อนตรงกลางนะครับ แล้วก็ปาดซ้ายปาดขวานะ บางคนไม่เข้าใจนะครับว่าเฮ้ยต้องแตะตรงกลางแล้วขยับไหมแล้วนานแค่ไหน บางคนก็ปาดไปปาดมาอยู่นั่นอะไรแบบนี้นะครับ แต่อันเนี้ยสมมติจะเปลี่ยนหน้าปัดหมุนตรงนี้ อ่า มันแบบได้เลยอ่ะ คือแบบมันมีความเป็น common sense มีความ make sense สูงมากๆนะครับ หรือจะเป็นเมนูต่างๆเนี่ยที่แบบสมมุติว่าอยากจะสอนคนอื่นใช้งานนะครับ วัดอัตราการเต้นของหัวใจแตะปั๊บเนี่ยมันวัดเลย มันไม่ต้องมากดอะไรเยอะนะครับ หรือจะเป็นการวัดออกซิเจนในเลือดแบบนี้นะครับ ก็สามารถวัดได้เลยในการเข้ามาครั้งแรก มีการบอกว่าต้องทำท่าอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็วัดออกมาแบบค่อนข้างจะเร็วนะครับ อย่างเงี้ยถือว่าใช้งานแบบง่ายนะ เรื่องการนอนหลับเรื่องต่างๆนานาเนี่ย คือมันไม่ต้องแตะอะไรเยอะอะนะครับ ว่าง่ายๆ คือเรือนนี้มันแบบแตะนิดเดียวมันก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ แต่สิ่งที่เป็นข้อจำกัดของเรือนนี้มันก็มีอยู่บ้างนะ ไม่ใช่ว่ามันจะดีทุกอย่าง perfect ขนาดนั้นนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่อง จี พี เอส นะครับ เรือนนี้มันไม่ได้มี built-in จี พี เอส ในตัวมาให้นะ ก็คือแบบจะใส่ไปวิ่งอะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้สามารถเชื่อมต่อดาวเทียมเก็บ record ให้เราได้แบบเต็มที่นะครับ อาจจะต้องเอามือถือไปด้วยอะไรแบบนี้นะ แต่แน่นอนว่าถ้าเกิดใครที่เน้นออกกำลังกายจริงจังแบบมากๆอ่ะไปทาง Sport เลยเนี่ย ผมก็แนะนำว่าอัปเกรดไปตัวรุ่น จี เอส จะดีกว่านะครับ ตัวนั้นก็จะมี จี พี เอส ในตัว แล้วก็ใส่ออกกำลังกายนอกบ้านได้ดีกว่าเยอะเลย ส่วนต่อมาก็คือเรื่องการกันน้ำเนี่ยมันก็ ไม่ได้กันได้เยอะมากขนาดเอาไปว่ายน้ำได้อย่างสบายใจนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นข้อจำกัด สอง อย่างที่ผมเจอนะอ๋อแล้วก็อาจจะมีเรื่องหน้าปัดที่มันยังไม่ได้เยอะมากนะครับ หลักๆ เท่าที่เจอเนี่ยคือ สาม อย่างนี้ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าเกิดมาดูที่ราคาปุ๊บนะครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่มีปัญหาเลยเลยนะครับ คือมันรู้สึกว่าโอเค มันยอมรับได้หมดเลยอะเพราะว่าราคาเรือนนี้จากป้ายมันอยู่ที่ พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็จะเริ่มวางขายจริงวันที่ เก้า นะครับ ซึ่งในตอนที่คลิป on เนี่ยก็น่าจะเริ่มวางขายแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดรับคูปองได้นะครับ ลดไปอีก สองร้อย ด้วยนะครับ พอใช้โปรโมชั่นลดคูปองไป สองร้อย เสร็จปั๊บเนี่ย มันจะตกอยู่ประมาณ พันหกร้อยเก้าสิบ ซึ่งเป็นราคาที่ดีมากๆนะครับ คือราคานี้มัน work มากๆเลยกับนาฬิกาที่หน้าจอมาดูดีแบบนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถซื้อได้ที่ Mibro Thailand นะครับ เขาก็จะมีเพจเนี่ยบน Shopee Lazada JD Central นะครับ หรือจะเป็นตัวแทนจำหน่ายของเขาก็ได้นะครับ ชื่อว่าร้าน Thaisuperphone นะครับ แล้วก็ร้าน Youpin Store นะครับ ซึ่งโปรโมชั่นในการลด สองร้อย เนี่ยมันจะมีถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้นะ ยังไงใครที่อยากได้เนี่ยก็แนะนำว่ารีบเลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ